แม่งเอ้ยเจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากรับฝากขาย ไอ ดี โหดๆราคาไม่แพงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญมีซื้อขาย ไอ ดี อาร์ วี ด้วยครับติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กเฮียอุ้ยสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนขอโทษครับน้องๆอะหยอกเล่นครับน้องชายพี่คนที่เฮียคือพี่เองจัดไป หนึ่งหมื่น บาทครับครั้งนี้ผมบอกเลยแลกสิบตั๋ว แลกสิบตั๋วครับน้องชาย แลกสิบตั๋ว กูหวังยักกูหวังของหนักเลยกูหวังของหนักน้องชายมีคนบอกว่าพี่อย่าไปกดสองร้อยให้กดหนึ่งร้อยจะได้ตั๋วเฮียเยอะ ลองดูนะน้องชาย จัดไปครับน้องรัก ห้าตั๋วเฮีย เฮ้ย หนึ่งร้อยได้ห้าตั๋วเฮีย ก็เยอะนะเว้ย เยอะนะเว้ย เดี๋ยว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลอง ผมลองกดอีกร้อยหนึ่งก็เท่ากับสองร้อยว่าจะได้กี่ตั๋วเฮียนะ จัดไปครับน้อง อ้าวเฮีย ไอ้สัตว์
ทำให้เด็กมันดูคูณสอง
ไอ้เฮียโอ้โหไอ้เฮียเอ้ยแม่งไม่มาเลยว่ะแล้วแม่งได้ของกากด้วยกดร้อยเมื่อกี้ตั๋วไม่มาโอ้โหตั๋วค้างที่ห้าไอ้เว ไอ้เฮียกูถามจริง ไอ้เฮีย โอ้โห
ก็ผมบอกคุณแล้วแลกห้าบาทเนี้ยรวย
ช่องเก๋ไก๋กดสิบได้หกใบคุ้มสัส
โอ้โห มีคนบอกช่องเก๋ไก่กดสิบได้หกใบมึงจะบ้าเนี่ยเขาไม่เล่นเกมเจ็ดแล้ว คือตอนเนี้ย น้องชายผมอ่ะอยากทำตามเจตนารมณ์นะคือการแลกสิบแต่พอผมพูดแลกสิบปุ๊บเจ้าของไอดีบอกเอาเจ็ด น้องรักผมต้องทำตามเจตนารมณ์เจ้าของไอดีว่ะ น้องชายพี่
ไม่ได้
อ้าว
ก็เจ้าของไอดีเจตนารมณ์แรกไง คุณต้องเอาเจตนารมณ์แรกเป็นที่ตั้ง
อ้าว
เขาบอกว่าแล้วแต่คุณ
อ้าวแต่ตอนนี้เขาพิมพ์มาใหม่ว่าเขาขอเจ็ดได้ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนพอหลายๆตั๋วมันจะได้ยาก เขาบอกสิบใบหนึ่งแล้วกัน โอเคนะคนละครึ่งทาง
<laughs>
โอเคเก้าตั๋ว แอล เอ็น รับห้าสิบ ไอ้เหี้ยกดสิบดิมันจะได้มาเร็วๆโอ้โหไม่มาเลยว่ะไอ้เหี้ย
เห็นปะ
ตั๋วใบสุดท้าย โอ้โห โอ้โหจะครึ่งทางแล้ว โอเค หูน้อง ถ้าเกิดตีไปอ่ะ สิบตั๋วสี่ร้อยแปดสิบเหรียญ เท่ากับว่าหนึ่งหมื่นจะได้ประมาณสองใบ เฮ็ดกระเบื้องโอเคน้องพี่ทำตามเจตนารมณ์แล้ว แลกสิบมาใบหนึ่ง
เกี่ยววะ
ต่อไปเดี๋ยวเอาเจ็ดแล้วกันน้องชายเจ็ดเรือยอชต์ กดสิบดีกว่าพี่ได้ตั๋วเยอะแต่ว่าการ์ดของแม่งขยะมากน้องของแม่งเกลือมากของข้างในอ่ะ คือถ้าเกิดจะเน้นความคุ้มผมว่าอันนี้น่าจะคุ้มกว่าบ้างถ้าเกิดมันไม่นับตั๋ว ไม่รู้นะ
นี่คุณว่า คุณว่าฝากใครหรือเปล่า
ผมว่า
ที่บอกว่าเกลือ
ผมว่ากาลีน่านี่แหละ
อุ้ย
เกลือไอสัตว์ทำกิจควยไม่รู้
คุณพูดต่อเลยฟ้องนะ เขาฟ้องนะ
ใครฟ้องกู
กาลิน่าเขาบันทึกคลิปไปแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขาฟ้องไม่เถอะฟ้องควงคณา มาน้องชายกดเจ็ด กดสองร้อยเลยพี่ไม่ยี่สิบน้องปอนเขาบอกคิดถึงพี่เว พี่เวคิดถึงเอง
อืม จริง
อืม
แต่ความคิดถึงของเองมันต้องมีค่าใช้จ่ายแต่บางทีอะ
จริงน้องชายความคิดถึงของเองมันมีค่าใช้จ่าย
<laughs>
ทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองอยู่แล้วในโลกทุนนิยมอ่ะคุณเวคุณก็รู้ ถูกไหมเติมเงินอยาก
ใช่ พี่แค่แบงค์เขียวพอ
เอออยากได้นักเตะในเกมยังต้องเสียเงินเลย เฮ้
พี่ไม่ได้แบบว่าหน้าเลือดแบบใครบางคนที่ต้องแบบตัด
เอ้ยได้บวกแปดโอเคได้บวกแปดได้บวกแปดโอเค
ของพี่แค่แบงค์เขียวพี่ก็ยิ้มทั้งวันแล้ว
คุณจะยิ้มอะไรนั่นใบเขียว เฮ้ยเฮียเว
ผมไม่เหมือนใครบางคนหรอกแบบแบบต้องม่วงต้องเทา
เด็กเฮีย เด็กเฮียเว
คือแบบ บางทีเขาก็เกินไปไงแต่พี่ไม่
ขยะเว
ไม่กล้าพูด
เอ้ยได้ icon เว้ยน้องน้องอย่าไปฟังเสียงขยะไอขยะคนนี้นะ น้องชายมันเป็นพวกแบบขยะสว่างสังคมอ่ะน้องไอเวอ่ะอืมเลอะเทอะอ่ะ เอาผมลืมรับของตรงนี้ว่ะน้องชายพี่ รับให้หมดรับให้หมดรับให้หมดน้องชาย มาครับน้องอีกร้อยหกสิบเหรียญเดี๋ยวพี่จะเอาเจ็ดตั๋วให้พวกเองดู นะครับน้องรักของพี่
เฮ้ย
จับไปกด
กดร้อยเลยกดร้อยเลย
กดกดรัวเลยผมกดรัวเลยคุณเวไม่
ไม่ไม่กดร้อยเลย
กดร้อยยี่อะไรกูได้ครบแล้วมึงกดร้อยยี่อะไร กดร้อยยี่อะไรเวมึงเอ๋อเปล่า มึงเอ๋อเปล่า ถามไม่ตอบอ่ะ อ้าวฮัลโหลเว
ไม่มันดีเลยไง
อ๋อดีเลย เคกดไปได้หนึ่งตัวเฮียโอเคขุดบ่อล่อปลาแต่จริงแล้วเขาเหลืออีกสองแสนแคสหรือสองพันบาทอ่ะเผลอเผลอ เผลอเผลอแบบเผลอเผลอได้ได้อีกนะอ่ะแต่น้องเขาบอกพี่ชายจัดเลย พี่ชายจัดเลยสองพัน
สองร้อยอ่ะ กดสองร้อยเลย
สองร้อยได้ไหม
สองร้อยเลย
สองร้อยนะหรือหนึ่งร้อย
ใช่สองร้อยจะได้ไม่ต้องคาใจ
สองร้อยนะ ได้ไม่ต้องคาใจนะ
ใช่
อ่ะครบเจ็ดพอดีคุณเว
คนเจ็ดไรแรกห้าไม่ต้องแลกเจ็ดหรอก
ดูอีมึงจะบ้าอย่างไงแรกห้ากูจะอ้วก เพื่อนเว โอเคครับน้องรักหูยกิจกรรมขึ้นที่สามเลยอ่ะที่สี่
ไม่เผื่อน้องเขาอยากได้โดอ้วนไง
ได้ด้วยอ้วนไม่ไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปซื้อ เดี๋ยวผมได้แสนล้านให้น้องเขาไปไปดูในเกมน้องว่าคุ้มไม่คุ้มมาครับน้องชาย รับของมาแล้วเงินเอ็มเองดูแล้วกันนับเองก็ได้นี่เพื่อนนับกันเองได้อยู่แล้วน้องรัก เองลองนับกันเองบ้าง เออ เองลองนับกันเองบ้างน้องชายไม่ต้องรอให้พี่นับรับให้นับให้อย่างเดียวเนาะเพราะกูว่าจำไม่ได้เงินเอ็มเดิมมีเท่าไหร่ จำไม่ได้ว่ะแสนล้านมั้ง ได้มาแสนล้านมั้งน้องชาย เงิน M เดิมหนึ่งสี่หกมั้ง แสนสอง แสนสองสองประมาณเนี้ยน้องชายแสนสองกว่าได้เงิน M เยอะอยู่น้องรัก งวดนี้ นะครับน้องชายก็เหมือนเดิมครับน้องบวกแปดได้กี่ใบวะ เออ ได้สี่ใบอันนี้ได้สี่ใบเนาะเยอะนะแล้วก็ตั๋วสิบตั๋วเจ็ดได้สี่ตั๋วสิบได้หนึ่ง นะครับน้องชาย ก็โอเคอยู่แล้วก็มีบวกแปดอีกหลายๆใบให้เราลุ้น นะครับแต่ก่อนอื่นน้องรัก เรามาลุ้นที่ใบนี้ เดี๋ยวกูจัดให้ รีบเปิดพี่ผมจะได้ donate ให้พี่ร้อยหนึ่งไหนอะ คุณ donate มาเลยคุณรออะไรอะ ซี เอฟ กุลลิสป่ะกุลลิส ซี เอ พี ว่ะ โอเคลูกกุลลิส ซี เอ พี หมื่นสี่โอเค โอเค มีคนบอกว่าการ์ดตั๋วสิบพี่ได้แสนล้านกูจะรอดูแก ยุกูฮึม ฮึม ได้เลยครับน้องชายพี่จัดไปสามตั๋ว จัดไปสามตั๋ว โอ้โห แต่ละอย่าง ตอเลสว่ะตอเลสไม่ถึงหมื่น M หรอวะ ผมงงเลยว่ะ สมัยก่อนนี่ตอเลสนี่คือแบบฮอตฮิตนะเอาผมพูดจริง ตอเลสนี่คือแบบ อ่ะไป แอล เอ็น โดอ้วนไปตัวแรกของเซิร์ฟ
เฮ้ย
<laughs> เอียนไลท์ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้โห อิมโมเบเล ไอเวมึงอยากได้โดอ้วนปะ อยากได้เพื่อน
อยากได้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวกูเปิดให้มึงดู
คุณเอาให้เลยเหรอ
เดี๋ยวกูเอาให้ มาอยู่แล้ว ไอเดี๋ยวผมเปิดสามใบรวดดีกว่าใบนะ เดี๋ยวเปิดสามใบรวด นี่ไง
เฮ้ย
ดีดีเยสามใบรวดไป อ่าใบเดียวก็รู้แล้วว่าดีดีเยมาใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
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 โอ้บักโจ้ซานเชสเอียนรัตอีเวนร้อยแปดหมดเลย stat จะหลุดว่ะ
มันเอาร้อยเก้าไปซ่อนไว้เนี่ย
มันเออ คือไม่แจกก็ไม่ต้องไม่ต้องมีมานะนักเตะพวกนั้นอะเข้าใจปะใส่มาให้ครบหรือไงงง
ใส่เออใส่ไหม
ไอ้เนี่ยกิจกรรมมาเป็นวันแล้วโดอ้วนแม่ง
แต่เลทแต่เลทไม่มีนะ
เออกิจกรรมมาเป็นวันแล้วโดอ้วน แอล เอ็น ยังไม่ได้สักตัวกูจะอ้วก ใส่มาเพื่อ เออ
ไม่เขาหลับแล้วเขาไม่ดู stream คุณหรอก
โอ้โหคุณพูดแรงเกินเขาไม่ดูอยู่แล้วไม่หลับเขาไม่ดู เออเดี๋ยวไปเปิดที่ icon ก่อนแล้วกันน้อง icon อุ้ยทำไม
ใช้คำว่าอะไรเดียคุณไม่ใช่
icon ได้เยอะวะ
target ของเขาหรอ
โอ้โหคุณพูดแรงไปผมเจ็บนะ ผมเปิดแม่งหกใบรวดเลยอะ
เฮ้ยคุณหงุดหงิดเลยเหรอ
อืม แล้วพี่เอา อาร์ เก้า ออกพี่จะได้ไหมล่ะพี่ไม่ได้เอาออก อาร์ เก้า ยู โอ้โห แอดชี่โค จัดไปผมเปิดรัวเลย icon อ่ะ
เออวันหลังคุณแบบว่ากด
อืม
อาร์ เก้า ทิ้งไหมไม่ต้องเอา
เฮ้ย
ดาบอะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้อยู่แล้วนี่
คุณง่ายไปงั้นเลยเหรอ ผมจะหลุดเอาไว้สิ คุณ ผมจะโง่ไป ร้อยการ์ด icon ร้อยห้าสองใบรวด กดไป โอ้โห เฮียอะไรวะเนี่ย ปีเตอร์ชมัยพร กูจะหลุด เอ่อ ร้อยเก้า icon ร้อยเก้าคุณเวคุณว่า icon ร้อยเก้าผมได้ตัวอะไรคุณเดามาดิเกิดคุณเดาถูกผมให้เลย
บุญกุมบุญกุมบุญกุม
ชาเหรอ
ผมอยากให้คุณได้บุญกุม
อ่ะผมเพิ่มคุณทายถูกผมให้เลยโอเคปะ เอาวะ
ให้อะไร
คุณอยากได้อะไร คุณอยากได้อะไร
ผมอยากได้แบงค์ม่วงของคุณอะ
อ่ะผมจัดให้
แจกน้องๆนะ
แต่แต่เกิดไม่ได้อะแต่เกิดไม่ได้อะ
ผมว่าแจกน้องๆอะ
ถ้าเกิดไม่ได้ล่ะ เฮ้ยไฟมา
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อังกฤษ อาร์ เอ็ม อังกฤษเบคแฮมป่ะเว้ย เบคแฮมเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะใช่
เบคแฮมเท่าไหร่วะ สองหมื่นไอ้ที่อย่างกากเลยวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเบคแฮมมันมันถูกจังวะ กระเบื้อง มาน้อง icon ร้อยสิบอ่ะคุณเวผมคุณว่าผมได้กุลิตไหม
ไม่ได้ฮะ
โอ้โห คุณพูดซะมั่นใจเลยนะ
ร้อยสิบที่คุณเปิดบ่อยๆใครอะ
โดอ้วน ไปครับน้อง ไปไอ้เหี้ยเวมันหมิ่นพี่ไอ้เวมันหมิ่นพี่มันบอกพี่ไม่มีทางได้กุลิตก็ใช่แหละ อืมก็ถูกแหละที่มันพูดชาบี้ไอ้สัตว์น้องพิมพ์มาอยู่พอดีด้วย <laughs> ไอ้คนชื่อ เอฟ พิมพ์มาอยู่พอดีชาบี้แม่งชาบี้จริงเลยเว ไอ้เวน น้องชายบวกแปด
ชาเลยเหรอตอนนี้
กี่ใบวะเนี่ย
ตอนนี้คุณชาแล้วเหรอ
บูชาแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าบวกแปดมีเก้าใบว่ะ กูขอเปิดที่ไอใบที่มันตั๋วเจ็ดก่อนละกันน้องรักพี่แสนล้านมาแสนล้านมาน้อง ไอเวอะกูให้มึงเดาปี L H V T R M C E B S E เอ็ด ยี่สิบเอ็ด N G อืม
แอล เอช ป่ะ
จัดไปเพื่อน กุลิตนะแต่กุลิตแต่โดนะกุลิตโดอ้วนโดหล่อนะ แอล เอช อ่ะ โอ้พี่เวพูดถูกด้วย แอล เอช โหแต่เป็นเยี่ยมว่ะ โอ้ตีโบ ใช่ป่ะตีโบ
ตีโบ
โอ้ตีโบไอ้ฟาดหมื่นสาม กูจะอ้วก ไปเปิดแม่งเลยเปิดแม่งต่อเลยคุ้มแล้วหรอหมื่นเอ็มอ่ะ
คุ้มนะเนี่ย คุ้มนะเนี่ย
เฮ้ย อียี่สิบเอ็ด โอ้โห
กามาลาป่ะ
ยี่สิบเอ็ด เอ็น จี ยี่สิบเอ็ดอะไรอ่ะ โอ้พี่บอลคนที่โดเนทมาเมื่อกี้เขาจะเลียเขาเป็นสายเหลืองว่าพี่ขู่คิดว่าใช่อ่ะน้อง
ปีนี้ วี ที อาร์ ไว้คุณ
อ่ะได้ วี ที อาร์ แต่ผมขอแบบลูนี่อะไรอย่างงี้ได้ไหม
ผมว่าน่าจะเป็นแบบเฟเรนีอ่ะ
โอ้ยเฮีย <laughs> เยโร่ไปไป หมื่น เอ็ม มาหน่อยมาหมื่น เอ็ม มาหน่อย
อันนี้คือคุ้มจริงๆเหรอ
ไฟมาแล้วคุณเว
เฮ้ย
ฝรั่งเศสจิโอ้โหใครวะโกฝรั่งเศสใครวะ
ไม่ทราบเลย
โอ้โห
มิเลีย
ไอ้เหี้ย กูจะอ้วกว่ะคุณเว ไอ้เหี้ยกูจะอ้วกจริง เก้าสิบหกก่อนแล้วกัน
จะอ้วกนี้มันเป็นยังไงคุณจะอ้วกคือ
มันกลายแบบมาอือประมาณอืออืออือประมาณเนี้ยคุณเว มันเหมือนอะไรติดอยู่ที่ลำคอผมอะต้องการคน
น่าจะเป็นอะไร
งัดแงะส้นตีนมั้งไปครับน้อง เก้าสิบหกบวกแปดขอแสนล้านไหม เออ วี ที อาร์ ว่ะ
เฮ้ย
สเปนใครวะ แอล ดับเบิลยู เปโด เปโดเท่าไหร่วะเว้ยไม่ถึงแสนนะเฮีย
ห้าหมื่น
สองหมื่นห้าเฮ้ย
เปโด
เอ้ย ยิ้มมาหนึ่งนะไอ้เวนยิ้มหาเฮียอะไรครับ ปีมึงถูกไอ้เวน น้องรัก ใบนี้เก้าสิบแปดบวกบวกแปดชัวร์ ขอ อี บี เอส แล้วกัน กดที่เลขหนึ่ง โอเค วี ที อาร์ อีกแล้วโปรตุเกส วี ที อาร์ ซี บี ใครวะเว
ไม่ทราบ
เปเป้ปอปะมุกหมื่นเอ็ม จังไรแมน เปเป้ปอปะมุก เย็ดกระเบื้อง
ยิ้มมาหนอดนะคุณนะ
ผมไม่ได้ยิ้มผมกัดฟัน คุณดูดีๆอ่ะกูกัดฟันอยู่ อันนี้คือไอ้ไหนตั๋วสิบวะอันนี้คือตั๋วสิบถูกป่ะเก้าสิบหกผมคือตั๋วสิบใช่ป่ะหรือเก้าสิบแปดวะ เก้าสิบหกแหละ
ไปดูสิน่าจะเก้าหก
เก้าสิบแปดนี่คือหนึ่งหมื่นบาท เออ เออไอบิวมึงอย่าดิน้องรักพี่เอาพี่ขอโทษน้องชายพี่ขอโทษแทนนักเตะละกัน
เอ้ยผมว่าคุณต้องเปิดไล่จากเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าหกว่ะ
โหใช่เหรอ คุณเล่นอย่างนี้เลยเหรอ มึงเอาจริงดิ
เอาแต่ก็ คุณชอบไล่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดอย่างเงี้ย
อ่ะกูเชื่อ
คุณก็ลองกลับดิ
กูเชื่อนะกูเชื่อนะ
เออคุณก็ลองแบบเคสนี้หน่อย
โอเค ผมลองเคสนี้แล้วกัน มีคนบอกเก้าสิบแปดคือตั๋วสิบพี่เอาเหรอ ใช่เหรอ กูเช็คเองไอ้เหี้ย ใช่เหรอวะ มึงบ้าเปล่าน้องรัก เก้าสิบแปดบ้าอะไรเก้าสิบแปดคือหนึ่งหมื่นเก้าสิบหกคือตั๋วสิบ มาน้องแต่เราไล่จาก stat เยอะก่อน ยี่สิบเอ็ด U E B S C A P B T B L L F A ยี่สิบสอง T S คุณเว้ย
เอาไม่ขอเยอะบวกเจ็ดพอน้องเอาแค่บวกเจ็ด
เฮ้ย บวกแปดดิเหี้ย บวกเจ็ดมาหาเหี้ยอะไรขายไม่ออกไอ้ควาย
เอาแค่บวกเจ็ดพอ
ไม่เอาไอ้เว
เนี่ยบวกแปดมันยากอะบวกเจ็ด
เอาบวกแปดเดี๋ยวเพื่อนได้ไหมล่ะ ได้ไหมได้ไหมเพื่อน
บวกเจ็ดผมให้แค่บวกเจ็ด
อ่ะกูเปิดละกูเปิดละกูเปิดละ เปิดละ
จริงๆได้แค่บวกเจ็ดจริงไม่มีอะบวกแปดอะ
โอ้โห โอ้โห
หกด้วยหกเลยเหรอ
โอ้โห
ขอมากไปอ่ะคุณอะ
นี่การ์ดดีสุดแล้วนะเว้ย
<laughs> เนี่ยดีสุดยังได้ขนาดนี้คุณก็คิดเอา นี่การที่สุดอันนี้
เฮ้ยแต่กิจมันคุ้มนะน้องๆบอกแต่ว่ามันเป็นที่มือพวกเรามันเป็นที่มือเราเว้ย
อ๋อมือคุณใช่ไหม
ใช่คุณห้ามพูดอะไรถึงการีน่าไม่ดีน้องๆบอกเพราะกิจมันคุ้มแล้ว
จริงจริงจริง อ๋อ
คุณเวย์คุณว่าผมวางเมาส์ไว้ตรงไหนดีก่อนเปิด
ดอเด็กโดโดโด
มีเดิมพันไหมมีเดิมพันตลอดครับหนึ่งแสนแบงค์แดงแต่มึงดูดิได้หนึ่งพัน จะหลุดดอเด็กตรงกลางหรือตรงซ้ายหรือตรงขวา
ตรงหัวดออะครับ
ตรงหัวดอผมจัดให้ จัดไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เกินบุยมุย
เฮ้ยผมเห็นนะ
เกินบุยมุย
โอ้โห เมสันไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะ ซีใครวะไม่ใช่วะไม่ใช่ตัวที่คิดโอ้โห อารอนสั้นเหรอ สัตว์กูนึกว่าน้ำมัน
โหยิง ยิงตัวตายเลยเหรอ
กูนึกว่าน้ำมันลอนสั้น เฮ้ยคุณเว
ว่าไง
ใบสุดท้ายแล้วทำไมกาลีน่าเขาทำกับผมอย่างนี้ล่ะเขาไม่ให้ผมหน่อยหรอแอบปรับ rate ให้ผมก็ได้ กาลีน่าคุณแอบปรับ rate ผมก็ได้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวทักทักมาบอกก็ได้ใช่ไหมจะจะจะปรับ
เออ เออคุณแอบปรับ rate ให้ผมน้องๆดูผมอยู่เนี่ยแล้วแบบคุณหลอกว่าให้ผมคุ้มเนี่ยแล้วเดี๋ยวน้องๆแม่งก็ไปเติมเชื่อผมดิคุณแอบปรับ rate ให้ผมคุ้มแล้วคุณแอบมาลบที่หลังก็ได้ผมก็ผมก็แฟร์คือตรงที่แบบผมไม่ได้นักเตะแต่ว่าผมไม่โดนด่าไง
ยอด
ไอเหี้ยคุ้มตูดมึงนี้มันแน่นดีว่ากูเอาลิ้นเลียวนเลียวน
เออแต่คุณก็ได้ได้หลอกเด็กๆไง โอ้ยเลียวน
ยอดหน่อยเหรอกลางเดือนละ
ที่รอบกูเอามือลูบไข่แล้วขึ้นมาอมต่อ
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่มยอดให้คุณเอง ผมเพิ่มยอดให้คุณเนี่ยคุณก็หลอกเด็กว่ากิจมันคุ้มแล้วคุณค่อยมาลบนักเตะผมที่หลังผมก็ไม่โดนเด็กด่าด้วยคุณก็ได้หลอกเด็กด้วยว่ากิจมันคุ้มแต่จริงมันเกลือ
วินวินทั้งคู่เหรอ
เออ win win ผมบอกเลยกาลิน่าเรารีบปรับมาก่อนผมจะเปิดแล้วใบสุดท้าย
อืม
อ่ะผมเปิดเลย
เขาหลับอยู่ผมก็บอกอยู่
อืม โอ้ไฟมา เฮ้ย เอส ที ลูกากูไอ้เหี้ยใช่ปะ โหยเหี้ยลอมสี่หมื่นเจ็ด แม่งเอ้ย แม่งไม่ได้แสนสักทีว่ะ
ถ้าเป็นเดอะบอยเท่าไหร่วะ
เดอะบอยสามแสนสองแสน เฮีย ไอ้เหี้ยลอม น้องเงินเอ็มเท่าไหร่แสนสองมั้ง แล้วก็ได้ลอมมาตัวนึงเนี่ยห้าหมื่นเพิ่งขายออกไปกันตัวนึง
เอ้ยขายออกแล้ว
ขายออกแหละไอ้ลอมอ่ะคนเล่นเยอะ เปโดก็น่าจะขายออกมั้งโอ้โหไม่ออกไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้คือการ์ดดีแล้วมีคนบอกเดี๋ยวทางทีมงานจะเข้ามาลบที่หลังกูจะหลุดสี่หมื่นนี่นะดีแล้วน้องรักจะอ้วกห้าหมื่นเนี่ยนะ โอเคครับน้องกดไลค์กดติดเป้งพี่ด้วย
เฮ้ยน้องเขามีตอนเลลองรีบวกห้าเรียวว่ะ
เออน้องเขารวยไงเขาดักมาแล้วเขาตีเอง
จริง
ฝากกดไลค์กดติดเป้งพี่ด้วยน้องรักขอบคุณครับทุกคน
เก่าวะ
มาครับน้องชาย เราจัดกันอีกหนึ่งหมื่นแล้วกัน เดี๋ยวเราจัดกันอีกหนึ่งหมื่นแล้วกันเปิดเงินเอ็มเลยรัวๆรัวๆไม่พูดเยอะ พูดเยอะตอนนี้เจ็บควย พูดเยอะตอนนี้เจ็บควย มีคนถามผมอายุอะไรผมอายุสามห้าครับหน้าผมไปสี่สิบแล้วดิเฮีย อายุยังแค่สามห้ากูจะหลุด มาครับน้องชายเงิน M โหโคตรเยอะอะเงิน M โคตรคุ้มอะ เงิน M เยอะเยอะเยอะจัด แป๊บนึงนะ กูร้อนน้อง เปิดแอร์ครับปรับแอร์ มา โอเค ได้อยู่ โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ แม่งเอ้ย แต่ละตัว เฮ้ย เอาจริงตอนนี้กูขอแสน M ก่อน กูจะได้แดกแบงค์แดงแม่งบางคนที่แม่งจะให้อ่ะ แต่ไม่รู้นะว่าแบบ มันจะมีคนคนจริงสักกี่คนหรือคนโมเย็ดม้าสักกี่คนอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่สังเกตอะ โมเย็ดม้าหลายคนเหมือนกันอะดูทรงแล้ว ไม่รู้โมได้ใครนะ จัดไปใบเนี้ย ไม่เคยได้โดเลยนะ การ์ดดาบไม่ว่าจะดาบเท่าไหร่อ่ะ ผมเปิดแม่งลวดเลยแล้วกัน ผมเปิดลวดเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ โห ตำนานลิเวอร์พูล แอนดี้แคโร เอาไม่ใช่ นูเยส แหม กูเรียกเขาแคโร เฮ้ยน้องทำไมการ์ดมันน้อยจังวะ การ์ดพี่แม่งน้อยมาก พี่จะไปที่บวกแปดแล้วอะ คือการ์ดหมดแล้วอะน้อง คือกูงงว่ะ เฮ้ย กูงงนะเฮ้ย กิจกรรมเฮ้ย ไปคนละหนึ่ง คนละหนึ่ง โดอ้วนมา เฮ้ย ผมลืมคัดนักเตะว่ะ ต้องคัดปะ ตีวีจี เฮ้ย มันต้องคัดปะวะน้อง ผมลืมเลยว่ะ ผมไม่รู้ว่าราคามันแบบ ไอตอนนี้มันเปลี่ยนหรือยังราคาครับ อ้าว ชิบหายแล้ว มีการร้อยห้าด้วย ชิโนล่า ชิโนล่ามึงแพงเหรอ กูถามก่อน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน คัดอะไรเยอะแยะ นักเตะก็ไม่ได้แพง ไฟมา โดอ้วน เทเซเกครับ เอาหน่อยเนาะ โอ้โห ไม่ได้ ใครวะ คันโตครับ คันโตนาครับ <laughs> นั่นแหละครับน้องรักพี่ มันใกล้ถึงแก่เวลาแล้ว เดี๋ยวผมเปิด icon เสร็จผมเปิดบวกแปดนะ โอเคปะ เรียนกันตามนี้ ร้อยเก้า icon ผมไม่หวังอะไรอยู่แล้วครับ ผมหวังแค่ว่าเกินพัน M ผมดีใจแล้ว อันนี้ผมพูดจริงนะ แค่พัน M ผมหวังแค่พัน M เพราะว่า icon สมัยเนี้ยมันเกลือนะ คือพลัง icon อะคุณดูอยู่ร้อยเก้าแม่งเท่ากับ พี แอล เอ็น เลยอะ ผมไปเล่น พี แอล เอ็น ดีกว่า ถูกปะ ผมไม่ได้ตัดพอนะ แต่มันเกลือจริง icon อะ ไป เปิด ลุย อุ้ยไฟเฉย เฮ้ย โอ้ ซี เอฟ ใครวะ ซี เอฟ ซี เอฟ ฮอลแลนด์เหรอ วันทันนิสไล หมื่น M เองเหรอวะ มึงหมื่น M เองเหรอวะ หืม มึงแค่หมื่น M เองเหรอ ยัดเข้ คือถ้าเกิดเมื่อกี้เป็น ซี เอฟ มากูลุ้นกุลิตเลยอ่ะ กูพูดเลย เมื่อกี้ผมแบบผมผมลุ้นเลยอ่ะ ฮอลแลนด์ ซี เอฟ ผมแบบหัวผมมีแต่กุลิตเลยอ่ะ หัวผมมีแต่คุณหลิดเลยอะ ซี เอฟ เฉย เอส ที ครับโอ้ยเนียวพี่พี่ทราบครับเนียวคือพี่อยากให้มันเป็น ซี เอฟ ครับต่อไปก็บวกแปดอย่างเดียวละสามใบสี่ใบห้าใบหกใบเจ็ดใบ บวกแปดเจ็ดใบน้อง มึงว่ามันจะมีสักแสนล้านไหม จากกิจกรรมที่มันจะมีสักแสนล้านให้พี่ปะ น้องรัก สองแสนผมให้สามแบงค์แดงโอ้โหเฮียแสนละห้าหมื่นกูยังไม่ได้เลย ห้าหมื่นกูยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย กูจะหลุด ทีละใบแล้วกันน้องน้องครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยน้องชาย ไปครับน้องชาย ไปครับ โอ้โหเฮียไม่ถึงหมื่น โอ้โหมึงคือใครเพื่อนมึงคือใครเพื่อน ไอสัตว์บอกกูที ไปไปไหม โอ้โห ระยำแล้วไง ซินวา ไปที โอ้โห เย็ดเป็ด ใครวะ ใครวะ เย็ดกระเบื้อง เก้าสิบหกบวกแปด เก้าสิบหกบวกแปดเก้าสิบหกบวกแปดเอาหน่อย ไปครับ โอ้โหไฟไม่มาเลยเฮ้ย ไฟไม่มาเลยเย็ดกระเบื้อง หลักหมื่นยังไม่ถึงเลย อยู่ๆมึงมาขอกูห้าหมื่นแสนหนึ่งสองแสนเฮียอะไรกันอ่ะเฮ้ย กูจะหลุด โอ้โห สัตว์สวัสดีครับพี่เว กิจนี้ล็อกสัสๆเลยพี่ที่พี่ได้นี่ได้เหมือนพี่โทนี่เลยตัวเดียวกันเลย โทนี่จาใช่ไหมเออได้เหมือนกันเลยพี่โทนี่จาที่เขาเล่นหนังมึงจะบ้าหรือไงล่ะจริงเหรอได้เหมือนกันเลยเหรอ แม่ง ไอ้เหี้ยกิจกู น้องชายมึงเข้ามามึงกดไลค์กดติดตามพี่ก่อนเป็นกำลังใจเก้าสิบแปดบวกบวกแปดขอ เอ็ม ซี โดอ้วนแค่นั้นแหละ เอา เลยยำ อาร์ บี หนึ่งร้อยสิบสาม เก้าพันห้า ไม่รู้จักนะ ผมไม่รู้จักนะ อืมทีมงานบอกแก๊สหมดลืมจุดไฟ เดี๋ยวกูจะจุดหน้าแม่งด้วยเนี่ยตอนเนี้ย เหลือสองใบแล้วอ่ะน้องอันนี้คือใบละหมื่น มีคนบอกกิจแม่งล็อกมึงมาดูน้องๆใน YouTube ดิน้องๆใน YouTube บอกมือกูเกลือกิจไม่ล็อกไอ้สัตว์ มึงมาจากเซิร์ฟเดียวกันเปล่าเฮ้ย ฮะ น้องชายครับมีปี หกถึงแปด F A L L H R B T B C A P 21 U E B S ครับน้อง อยู่ไอ้อะไรอยู่ๆมาบอกบนอะไรนักหนาเฮ้ยรู้กันนะรู้กันนะอย่างนี้รู้กันนะ ปากแซบอย่างนี้รู้กันนะ ไม่ต้องพูดเยอะ ไปเลย
จะได้ไหแสน M
จะได้ไหมแสน M นั่นดิจะได้ไหมวะโอ้โหเฮียไม่มีไฟน้องสโคบวกเจ็ด อุ้ยขอบคุณครับน้องหนึ่งแบงค์แดง ขอบคุณหนึ่งแบงค์แดงครับน้องชาย พี่บอกเลยหนึ่งแสน M มันจะมาจากใบสุดท้าย โอ้ยเฮียสโคไอ้ควาย ห้าหมื่น M ยังไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้คือใบละหมื่นกูขอบวกแปดได้ไหมวะ ใบสุดท้ายแล้วเฮีย กูขอได้ไหมวะน้อง น้องพวกมึงอวยพรให้พี่หน่อย มึงอวยพรให้พี่หน่อยน้องได้ไหมมึงอวยพรมึงอวยพรให้พี่หน่อยน้องรัก พี่ขอแค่นั้นแหละ ไปฮะ ไปครับ เออไฟมา ฝรั่งเศส ซี บี ฝรั่งเศส L L C B ใครใครอะเตโอ อะ โอเคครับน้องชาย ผลประกอบการอีกหมื่นหนึ่ง ตัวแพงสุดยังไม่เกินสองหมื่น M เลยหมายึดแม่ กูถามจริงเหอะเหี้ย กิดหัวควย มึงก็เติมกันเยอะๆแล้วกัน เย็ดกระเบื้อง